คืนวันผันผ่านดังสายลม แต่เสียงพร่ำเตือนก่อนออกเดินทางยังคงก้องอยู่ในหู จงปกป้องหนทางของตัวเอง จงจดจำคำสาบานที่ให้ไว้ ท่ามกลางหมู่ดาว ความเชี่ยวกราดยังคงเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำอันสงบนิ่ง แม้จะเป็นเพียงพ่อค้าที่เดินผ่านมา แต่ฉันก็มีกฎที่ต้องปฏิบัติตามอยู่เช่นกัน สิ่งที่สูญเสียไป ย่อมต้องหวนคืนมา สิ่งที่ช่วงชิงมา ย่อมต้องชดใช้คืน อย่ากลัวไปเลย การหลับไหลชั่วนิรันดร์ไม่ใช่จุดจบ ผู้วายชนจะหวนคืนอีกครา โลกใบนี้มีแต่ความวุ่นวายจะไปพักที่ไหนได้ล่ะ แต่ฉันก็ยังต้องการดวงตาคู่หนึ่ง เพื่อเป็นสักขีพยานในคำสัญญาของเธอ